สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาเจอกับสาวสกลอีกแล้วนะจ๊ะ สาวสกลพามาปลูกมันจ้ะมื้อนี้ มากันหลายคนเลย มันเป็นมันคุ้มผ้ายางจ้ะเป็นปลูกแบบว่าตั้งแต่อากาศยังเย็นๆเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบ คุ้มผ้ายางคุ้มผ้ายางแบบนี้ไปนำเลยจ้ะ คุ้มไว้จังคือบูเลย มื้อนี้คนมาหลายจ้ะมีนานาชาติเลยมื้อนี้ พี่น้องมาเบิ่งเด้อนี่ สาวสกลบ่แน่ใจว่าสาวสกลนี้มาปลูกมันแก้วหรือว่ามาเอาบุญพระเวท คนหลายหลาย มื้อนี้พามาปลูกมันแก้วจ้าแต่ว่าเพิ่นปลูกตอนช่วงอากาศยังเย็นอยู่เพิ่นก็เลยต้องคุมผ้ายางพร้อมเบิ่งนี่เห็นบ่นี่ สาวสกลบ่ได้ปลูกค่ะ ให้จับผัวอีกแล้ว
ที่ว่าสิต้มซุปให้เราอยู่ที่ว่ามันยาก
เบิ่งทีมงานเบิ่งทีมงานสาวสกลเฮ็ดพวก โอ้ย มีแต่ผู้เก่งๆ
จนแซ่บโพดอะนะ เป็นของเยี่ยมหมวกเนาะ
เบิ่งได้พี่น้องนี่ เพิ่นคุมหกแถวจากหกร่องหกร่องคุมพยางควบเทื่อเดียวเลยหกร่องนี่เนี่ย คนหลายใส่คนหลายพี่น้องผู้เสียบเล็กก็เสียบ ผู้ลากพยางมาไว้ก็ลาก คนปลูกก็ปลูก
เขาเจ้าหัวกระกลับมาดู
เบิ่งพี่น้อง งานผู้หญิงผู้ชายก็ได้เห็นคือกันเบิดได้นี่เบิ่งโลดเสียบเหล็ก ได้เบิดได้เบิดทุกอย่างเห็นงานอย่างก็ได้ เพราะถ้าเขาจ่ายเงิน ขากเนาะแรงงานในเกาหลีก็ดีแรงงานไทยกะ